สำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 100,000 บาทนะครับเป็น Pajero GT Plus นะครับตกแต่ง two-tone แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะว่าได้อะไรบ้างในโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 100,000 บาทนะแต่พิเศษนะครับสำหรับใครที่ต้องการล้อแม็กขอบ 20 แบบนี้หรืออาจจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 16 อันนี้สามารถเพิ่มเงินได้นะ เพิ่มเงินไม่เยอะนะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะส่วนของแถมเดี๋ยวเราไปดูในคลิปครับผม
People always talk about my come up, 'cause I've been going hard every summer. Pussy wanna talk about numbers, but your manager buying swipe show so by me, ain't nobody out now.
มาครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ารถคันนี้ได้ตกแต่งอะไรบ้างนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับใครที่สนใจนะสามารถทักมาคุยกันได้นะครับ นะโลโก้ฝากระโปรงนะครับ ติดตั้งให้แบบนี้เลยนะฮะ กระจังหน้าพ่นสีดำนะฮะติดตั้งให้แบบนี้เช่นกันนะครับของเดิมเป็นสีบรอนซ์นะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าหน้าตาของเดิมๆเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนคิ้วกันชนหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นงานพ่นสีให้นะครับ นี่เลยพ่นสีแบบนี้เลยนะครับคิ้วกันชนหน้านะส่วนชุดแต่งนะครับตัวนี้เป็นลาย Sport Rider M นะครับก็เวอร์ชัน B2 นะฮะไม่ได้มีการพ่นสีเพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นเวอร์ชันหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะส่วนตัวของงานที่เราพ่นสีเพิ่มเติมนะฮะก็จะมี หูกระจกมองข้างแบบนี้นะครับเสา A นะฮะ คิ้วกันศาสตร์นะครับตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้เป็นของแท้นะงานของแท้แบบนี้เลยนะราวหลังคานะครับที่เราติดตั้งเพิ่มที่เราพ่นสีเพิ่มเติมก็จะมีราวหลังคาด้วยเพราะของเดิมเป็นสีบรอนซ์นะฮะตัวหลังคาสีดำแบบนี้นะฮะ นี่ฮะเสา A เราพ่นมาถึงตรงตำแหน่งนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับได้ทำการพ่นสีชิ้นนี้ด้วยนะ โครเมียมขอบกระจกนะฮะเราพ่นสีเข้าไปด้วยนะครับแบบนี้เลยนะฮะส่วนตัวของ มือเปิดประตูนะครับ เบ้ากันรอยก็หน้าตาเป็นแบบนี้เราพ่นสีและติดตั้งให้เกือบทุกคันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวกาบข้างประตูนะฮะเนี่ยครับตัวนี้นะสำหรับชิ้นนี้ใครที่สนใจไม่ติดตั้งก็สามารถบอกกันได้นะครับแล้วก็จะมีคิ้ว ซุ้มล้อนะฮะตัวนี้นะ แบบนี้เลยก็อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปนะครับคันนี้เป็นสไตล์เมกันนะเราให้ดูล้อแม็ก ชัดๆกันอีกครั้งนะครับตัวนี้นะล้อแม็กสไตล์เมกันนะฮะก็จะมีออฟเซ็ตที่ยื่นๆอย่างนี้แต่ถามว่าล้อยื่นไหมไม่นะฮะ เห็นไหมล้อไม่ได้ยื่นออกมานอกคิ้ว จนเกินไปนะฮะตัวนี้นะล้อแม็กตัวนี้นะครับแบบนี้เลยนะฮะขอบ 20 นะครับมากับยาง 265/50R 20 ตัวนี้นะล้อแม็กสไตล์เมกันใครอยากได้แบบนี้ทักกันเข้ามาได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะบอกก่อนเลยว่าลูกค้าจ่ายเงินเพิ่มนะครับไม่แพงบอกเลยไม่แพงเทิร์นล้อเดิมไม่แพงนะครับกำลังดีเลยนะ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ Pajero GT Plus นะก็ตกแต่งแบบนี้ นะบอกได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะฮะ ครับมาในส่วนของด้านหลังนะครับสปอยเลอร์สีดำนะครับตัวนี้นะเราพ่นสีนะของเดิมเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะฮะเราพ่นสีนะครับแล้วก็ตัวของคิ้วท้ายนะครับแบบมีไฟนะปกติเราก็จะติดคิ้วท้ายแบบมีไฟแล้วก็เวลาเบรกก็จะขึ้นไฟ สีแดงแบบนี้นะฮะ ส่วนเวลาถอยก็จะเป็นไฟสีขาวนะเป็นตัวหนังสือวิ่งให้ด้วยนะครับ นะ กันรอยฝาท้ายตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้นะฮะ ภายในเราก็จะมีถาดท้ายให้ด้วยนะส่วนคันนี้โอ้โหแทบหายากนะในคลิปของ SaleNott นะชุดแต่งท่อคู่นะครับของ Sport Rider M นะ ปกติก็จะเป็นหน้า V2 หลัง V2 หน้า V2 หลัง V6 ท่อเหลี่ยมนั่นแหละแบบนี้ท่อเหลี่ยมแบบนี้ หรือแบบไม่มีท่อแบบนี้ ส่วนท่อคู่คันนี้นะครับพิเศษนะลูกค้า request มาขอแบบนี้จัดให้เลยครับผมในส่วนของ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนิดนึงนะฮะ ด้านในนะครับเราก็จะได้ทำการติด scuff plate แบบนี้ไปให้นะฮะแล้วก็ มีกล้องบันทึกหน้ารถนะครับก็จะมีสาย Android นะครับ Wi-Fi นะไว้เชื่อมต่อกับจอหลังนะครับส่วนตัวนี้ตัวรถก็ปกตินะครับ GT Plus นะ แบบนี้เลยใครที่สนใจแบบนี้รุ่นนี้ทักหาได้นะครับ ก็นั่นแหละครับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 100,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 19,000 บาท 7 ปีนะฮะแล้วก็ใครที่สนใจรถแบบนี้นะครับโทรหาน็อตได้เลยนะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะและใครที่สนใจแบบนี้แต่อยากเป็นรุ่นอื่นดาวมากกว่านี้ ทักมาคุยกันได้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจรุ่นอะไร request เข้ามาได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ต้องการตกแต่งแบบนี้รุ่น GT Plus ดาว 25% 20% ดอกเบี้ยพิเศษอะไรพวกนี้ทักมาคุยเงื่อนไขกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วใครที่สนใจโทรหาได้เลยนะครับสวัสดีครับ